สุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ลงมาจากภูเขา เอาของมาแจกชาวบ้าน ทางขาด นี่ครับ
ถือว่าทีมงานนี่เนาะ ก็เป็นทีมงานที่แบบว่า โอ้โห ใจเกินร้อยเนาะ สุดยอดเลย สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะพี่น้อง นุ่นก็อยู่สวนคือเก่า บ่ได้ไปไสเนาะ โอ้ ฝนฟ้านี่ก็มืดๆ ครึมๆ คือฝนสิตกตลอดเนาะ ยอมเลยพี่น้อง หลังจากที่มื้อวานนี้เนาะ นุ่นก็ได้ลงคลิปน้ำท่วมเชียงรายลงไปเนาะ หนักหน่วงพอสมควร ก็มีหลายๆ อย่างที่เฮาบ่เคยฮู้เคยเห็นก็ได้เห็นเนาะ บ่ว่าจะเป็นทีมงานเจ็ตสกี ทีมงานกู้ภัย แล้วก็มูลนิธิต่างๆ แล้วก็กองทัพบก กองทัพเฮือ กองทัพอากาศเนาะ ที่เพิ่นเข้าไปช่วยเหลืออยู่เชียงรายเนาะ หลังจากที่เขาเจ้าเข้าไปช่วยเหลือเนาะ บางพื้นที่อาจจะยังบ่ทั่วถึง ก็คือน้ำลดลงแล้ว แล้วมื้อนี้หั้นน่ะ นุ่นก็เลยว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งทีมงานออฟโรดเนาะ ที่เพิ่นหลังจากที่แบบว่าน้ำแห้งลงเนาะ เพิ่นก็จะเข้าไปช่วยเหลือเขตภูดอยในเชียงรายเนาะ แบบว่าเพิ่นแบบเกียมทีมงานเพิ่นเอง แบบว่าลงพื้นที่หั้นน่ะ แล้วก็นุ่นก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าบรรยากาศในการเดินทางของเพิ่นเนาะ จะเข้าไปในหมู่บ้านอยู่บนดอยหั้นนะ เป็นแนวใด เส้นทางดีบ่ บ่ดีบ่เนาะ เดี๋ยวนุ่นสิพาพี่น้องมาเบิ่งวิดีโอนี้เนาะว่าในวิดีโอนี้มีเนื้อหาว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง ไปกันเลย <laughs> นี่เนาะ สิเข้าพาพี่น้องมาเบิ่งว่าเพิ่นเดินทางจั่งใดเนาะ นี่จุดเริ่มต้นคือ โอ้โห โอ้ สมกับว่าทีมงานออฟโรดแท้ๆ เนาะ รถเพิ่นสูงๆ พี่น้อง โอ้ นี่ แถวเส้นทางที่เพิ่นเข้าไปเนาะ ก็จะเห็นน้ำลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยเนาะ แต่ละหลังคาเฮือนก็คือลดลงเลย แต่ว่า โอ้โห ขี้ตมนี่บ่ให้ว่าเลยเนาะ ดินแดงนี่ โอ้โห หนัก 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 รถแต่ละคันคือเป็นขี้ตมหมดเนาะ รถจักร โอ้ เส้นทางเพิ่นเข้าไปนี่ก็บ่แม่นง่ายเด้อพี่น้อง โอ้ ยังเป็นบวกเป็นตมอยู่ ขนาดมีเฮือนซานได้นี่ โอ้ หนักแท้หนักว่าเนาะ ท่วมเชียงรายนี่ โอ้โห
เปิดลายครับ เมื่อคืนก็เปิดลายเป็นรายแรกครับ รอบนี้ก็เปิดลายครับ ที่ 1 โชคทวีครับ ออฟโรดประเทศไทย นี่ทางขาดนะ ตรงนี้น้ำประมาณสองคนต่อครับ ไปไม่ได้ แกขึ้นเขาเลยครับ เปิดลายขึ้นเขา นี่ขึ้นเขาเพื่อที่จะอ้อมไปฝั่งนู้นนะครับ นี่วิ่งขึ้นมาแล้วครับ มาหมดสี่ลำนะครับ
โอ้
นี่เลย ยังมีชาวบ้านนะครับ อีก 3 หมู่บ้านที่รออยู่ประมาณ 7-8 กิโลนะ แล้วเส้นทางจะเป็นประมาณนี้ครับ คือจะต้องไปกันให้ถึงนะครับ เพราะว่าชาวบ้านเดือดร้อนมากครับ ขอบคุณครับ
โอ้
เบลช่วยพี่หน่อย
โอ้
แกะเบาะลงมาก่อนเลยมั้ย
แป๊บนึงพี่ดึง
หลุดแล้วหลุดแล้วพี่แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ดึงเองดึงเอง ยกหน่อยยกหน่อยพี่ ยกหน่อยโอเค
โอเคอ้าว อ้าวพร้อม
โอ้
โอเค
โอ้ ได้แล้ว โอ้โห คันนี้ลงดอย ลงจากป่าไปเลย ถอยรถลงมา โอ้โห หนัก หนัก หนัก
โคตรสุดครับ
สุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ลงมาจากภูเขา เอาของมาแจกชาวบ้าน ทางขาด นี่ครับ เดี๋ยวดูได้เลยครับ แต่ละคันมีซิก
โอ้ บืนรถอย่างหนักเลย โอ้โห
ล้อหลังลอยนะพี่ ผูกฝั่งนี้ก่อนป่ะ
โอ้ ยากเลย รถคันนี้ค้างเนาะ เพราะว่าฝั่งนี้จะมีเสาไฟกับอันนั้น โอ้ ได้แล้ว โอ้โห
อันนี้เรามาถึงหมู่บ้านบนแล้วนะครับ ทีแรกผมจะไปหมู่บ้านที่ 3 แต่ทางทีมงานกู้ภัยที่ขับรถไถเขาขึ้นไปก่อนแล้วนะครับ เราก็เลยมอบสิ่งของให้หมู่บ้านนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งของแห้งแล้วก็ของสดนะครับ คือรถที่ขึ้นมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คันที่ขึ้นมาทั้งหมดนี้คือเราลงที่นี่หมดเลยนะครับ หมู่บ้านที่ 3 ที่ว่าผมจะไปคือไม่ได้ไปแล้วนะครับ เพราะว่าทางกู้ภัยเขาเอารถไถขึ้นไปแล้วครับ ตรงนั้นมันเป็นดอยครับ รถไถสามารถขึ้นไปได้ครับ หมู่บ้านสองหมู่บ้านนี้ที่มาคือที่ว่ารถมันเข้าไม่ได้ก็คือเลนจากแม่น้ำนะครับ มันติดครับ ก็คือรถที่จะขึ้นได้คือรถออฟโรดครับ นี่เรามาถึงแล้วนะครับ ของที่ทุกคนบริจาคมาเราเอามาไว้ที่นี่หมดแล้วนะครับ คือชุดนี้จะเป็นของที่บริจาคกับผมมาที่ผมซื้อจากแปดริ้วมา เราบริจาคที่นี่หมดแล้วครับ แล้วของที่คนอื่นบริจาคมาหลังจากที่ผมซื้อแล้วอ่ะ เมื่อตอนบ่ายผมไปซื้อกันมาแล้วครับ ให้แม่ป๊อกแปดริ้วนะครับ ทีมงานเราไปซื้อมาเรียบร้อย ตอนนี้แพ็คหมดแล้วครับ ผมถ่ายคลิปวิดีโอถ่ายไปแล้วหมดแล้วครับ ทุกคนดีใจกันมากนะครับ ที่เราขึ้นกันมา ทั้งคนที่รอแล้วก็ทีมงานที่มา ทั้งทีมงานที่ขึ้นมาส่งนะครับ ทรหดมากครับ ป๊อกแปดริ้วแจกข้าวอยู่นะครับ แจกข้าวกล่อง ตอนนี้พี่หนึ่งโชคทวีนะครับ นำทีมเราขึ้นมา เขาให้แจกเป็นของที่ว่ามันบูดง่ายก่อนนะครับ ที่เป็นของสดครับ แจกของสดกินก่อน แล้วเดี๋ยว บนนี้มีอยู่ประมาณ 40 ครัวเรือน คำนวณแล้วน่าจะมีประมาณ 200 คนนะครับ เดี๋ยวเราจะแจกของแห้งคนละหนึ่งก่อนนะครับ ถ้ามันเหลือหรืออะไรเราจะให้ผู้ใหญ่บ้านไว้นะครับ ถ้าแจกคนละสองไม่พอครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ร่วมบริจาคกันมานะครับ ยอดเงินผมกับป๊อกได้มาประมาณน่าจะถึงแสนครับ ขอบคุณทุกคนครับที่ร่วมบริจาคมาครับ เราทำสำเร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ
โห หลังจากที่เพิ่นแจกเครื่องแจกของ ไปฮอดอันกลางคืน แจกเครื่องแจกของแล้ว นี่เพิ่นนอนพักตามนั้นเลย โอ้โห เห็นแล้วสงสารอันคนมาช่วยเลย คือแบบหนักแฮงเนาะ รถเขาเจ้าแบบเต็มไปขี้ตม เต็มขี้ตมแล้วหมดสภาพ มันพากันนั่งเซเวเลย โอ้ย สุดยอด ตื้นตันใจแทนคนที่เขาเจ้าไปช่วยเนาะ
อันนี้เป็นหมู่บ้านแสนต่อนะครับ เป็นหมู่บ้านสุดท้ายที่เราเข้ามากัน แต่เรามาถึงดึกนะครับ เมื่อคืนมาถึงกันตี 2 กว่า
โอ้ นี่
เราก็เลยนอนกันที่นี่ เช้ามาเราก็ให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศเรียกชาวบ้านมานะครับ เนื่องจากของที่เรามาถึงหมู่บ้านสุดท้าย ทางลำบากมากครับ กว่าจะขึ้นมาถึง ของที่เราเตรียมเป็นถุงๆไว้ไม่พอแจกชาวบ้านครับ เราก็เลยให้ผู้ใหญ่บ้านแจ้งลูกบ้านนะครับ ว่าให้แบ่งกันให้เท่าๆกันทุกครัวเรือนนะครับ อยู่วันนี้ประมาณ 50 หลังคาเรือนนะครับ ชาวบ้านเขาก็เลยจัดการกันเองครับ แบ่งเป็น เขาทำเป็นกองๆนะครับ ให้ครบทุกครัวเรือนนะครับ หมู่บ้านนี้อยู่บนดอยนะครับ
โอ้ย พี่น้อง หลังจากที่เบิ่งคลิปจบไปก็คือ นับถือใจของคนไทยทุกคนเนาะ ที่แบบว่าคนที่เข้าไปช่วยเหลือหั้นนะ ผู้ประสบภัย คือแบบใจเพิ่นเกินร้อยสุดๆ เพิ่นให้ใจไปเลย คือเพิ่นจริงใจแท้ๆ เพิ่นแบบบ่ได้เป็นห่วงรถ บ่ได้เป็นห่วงอันตัวเองเลย เบิ่งสภาพรถคือพังพี่น้อง บางคันนี่แว่นอันทางหลังนี่แตก คือบุไปเลย บ่ว่าจะขึ้นผาลงห้วย หรือว่ามาบ่อนน้ำที่แบบว่าท่วมเนาะ เขาเจ้าก็ขี่รถมาเรื่อยๆ อู้ เส้นทางนี่บ่เป็นตาเอา แต่ว่าหนักกว่าเส้นทางมาบ้านนุ่นอีก แต่ว่าเขาเจ้าก็ยังบุกบืนยืนยันที่จะไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนาะ บัดไปฮอดพุ้นเนาะ กลางดึก ยังบ่ได้อาบน้ำอาบใน แบบว่าไปแจกเครื่องแจกของให้ชาวบ้าน แล้วบัดนี้ตื่นเช้ามาก็ยังมาแจกเครื่องแจกของโดยที่บ่ได้อาบน้ำอาบในมาหยัง ป๊า เห็นแล้วบ่ฮู้ว่าสิสงสารผู้ประสบภัยหรือว่าคนที่มาช่วยเนาะ แบบหนักพอสมควรเนาะ ขี้ตมจนแบบเต็มคิงหั้นน่ะ รถกะเพเนาะ คนกะแบบคือสิเมื่อยแฮงเนาะ คิดแต่สภาพนุ่นยู้รถตั้งแต่นาฮอดเฮือน คือหมดสภาพ แต่เขานี่มันรถใหญ่พี่น้อง โอ้ย นับใจ น้ำใจที่แบบล้น ล้นเลย แบบว่ามันบ่อันเหลือแบบว่า คำว่าฮ้อย มันเป็นพันพู้นนะ โอ้ย ความจริงใจนี่ว่าถือว่าสุดๆเลย ทีมงานออฟโรดนี่ถือว่าเก่งสุดๆเนาะ ถือว่าทีมงานนี่เนาะ ก็เป็นทีมงานที่แบบว่า โอ้โห ใจเกินร้อยเนาะ สุดยอดเลย นุ่นเนี่ยนับถือใจเลยว่า โอ้ เนาะ เพิ่นน่าจะตั้งใจตั้งแต่อยู่บ้านพี้แล้วว่า เฮาต้องไปฮอดในหมู่บ้านนี้ ในหมู่บ้านนี้ เพื่อช่วยเหลือประชาชนให้ได้ เพราะว่าเขาเจ้ายังขาดเขินเสบียงอาหาร แนวอยู่แนวกิน เป็นข้าวปลา ข้าวสารอาหารแห้งหั้นน่ะ เพิ่นก็ตั้งใจเบิ่งเอาใส่เต็มรถ โดยที่แบบว่าบ่ห่วงรถ บ่ห่วงหยังอีหยังต่างๆ เลย เพิ่นคิดแต่ว่าเพิ่นสิไปช่วยคนอยู่ในหมู่บ้านนี้หมู่บ้านนั่น เพราะว่าเขาเจ้าขาดเขินเสบียงอาหารเนาะ เข้าไปคือ โอ้ เส้นทางนี่ลำบากเนาะ บ่ว่าจะขึ้นเขาลงห้วย คือเห็นแบบว่าบ่อนที่แบบดินเนาะ ดินเจือน บ่มีทาง เขาเจ้าก็บุป่าลงมา ป้า เส้นทางนี่บ่ให้ว่าเนาะ ปานอันขี้ตมบวกควายขี่ไป แต่ว่าก็ยังแค้นว่าทีมงานที่แบบว่าเพิ่นตั้งใจแท้ๆ เนาะ เพิ่นสู้เกินฮ้อยพี่น้อง ก่อนสิไปฮอดเนี่ย โอ้ เพิ่นสิเมื่อยนี่ส่ำใดนุ่นบ่ฮู้เลยเนาะ ความแบบว่าสิเมื่อย แต่ว่าเพิ่นก็ไปมอบให้ผู้ประสบภัยอยู่บนดอยด้วยความตั้งใจ แล้วก็ไปฮอดไปถึงอยู่พุ้นเนาะ นุ่นก็ดีใจที่เพิ่นเฮ็ดได้เนาะ ถือว่าทีมงานนี่บรรลุเป้าหมายที่ตัวเองตั้งใจเนาะ โอ้ สุดยอดจริงๆ นี่แหละเนาะ เขาว่าคนไทยน้ำใจเกินฮ้อยเนาะ มื้อนี้นุ่นก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบ และคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะ ขอบใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันเด้อ บ๊ายบาย